หากผู้คนล้านคน มีทุกอย่างเหมือนกัน โลกคงไม่สวยงาม ไม่น่าสนใจ บอกใจของเธอ ให้เดินต่อในทุกวัน สิ่งที่เธอฝันคงรออยู่ไม่ไกล
เรามาอยู่กันที่ต้องบอกว่าเป็นสนามสเก็ตละอ่าอันนี้เป็นที่ที่ป้าเจี๊ยบเล่นประจำ
สกายพาร์ค มาประจำแต่จริงๆอุปกรณ์พวกนี้มันจะไม่ค่อยเล่นไงเราเราถนัดลงเขาอืม
อ่าฮะ อืมที่เป็น downhill ของป้าเจี๊ยบ
แต่ชอบมาเพราะว่าชอบมาดูเด็กๆเขาเล่น
ครับ
อืม
เรารู้สึกว่าเราก็มีความสุขด้วย
ใช่ค่ะ
เหมือนมารวมแก๊ง
เออมาดูพัฒนาการเด็กๆมาอะไรอย่างนี้
<laughs> อ่าฮะ ครับครับป้าเจี๊ยบครับเริ่มเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยเริ่มเล่นยังไงฮะแล้วก็ตอนไหน
เป็นช่วงที่ฟื้นฟูร่างกายเรามีความรู้สึกว่าเราต้องแข็งแรงให้ได้มากกว่านี้เราก็เริ่มออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆพี่นี่เขาก็พาไปสวนสาธารณะเขาปล่อยเราเดินเขาเล่นสเก็ต
อืม อ่าฮะ
อ่าตอนนี้มันมีจังหวะหนึ่งที่เขาเผลอไปจะหยิบแผ่นเขาขึ้นมาเขาดื่มน้ำอยู่ตรงนู้นเขาหันมามองเฮ้ยแม่มันลื่นนะคำเดียวจบ
อืม อ่า อ่าฮะ
อ่าเราก็ลองลองไถระยะใกล้ๆดูอ่ะ
ฮะ
อยู่สองสามวันแล้วก็เลยบอกลูกว่าซื้อให้แม่อันหนึ่งสิ
เพียงแค่นั้นเอง
อ่าใช่
อยากมีของตัวเองเลยซื้อมาให้หน่อยเถอะ
ใช่ เราไม่ได้คิดว่าเราจะเล่นเร็วเล่นแรงอะไรเราคิดว่าเอาแค่นี้เราสนุกแล้วอ่ะ
ครับ อืม
เออด้วยความที่เราเล่นทุกวันทุกวันมัน
ครับ
มันไปเองอัตโนมัติ
แสดงว่าไม่ได้มีความรู้สึกกลัว
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
เรามีความรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราฟื้นฟูตัวเองได้เร็วขึ้นด้วยซ้ำไป
พอเรามาเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยนะฮะเราก็ต้องอยู่ร่วมกับเด็กๆวัยรุ่น
อ่า
มีโดนแซวไหม
เปิดตัววันแรกเลยนะ
เออ
คือช่วงที่เล่นเป็นใหม่ๆเลยสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์อ่ะ
ครับ
มันมีงาน World Skate Day ที่ทั่วโลกเขาก็จัดซึ่งกรุงเทพจัดบอกดินี่แม่อยากไปงานนี้ว่ะ
อืม
เราถือบอร์ดเข้าไปเนี่ยเขามองเขาเข้าใจว่าเราถือบอร์ดให้ลูกไง
อ๋อนึกว่ามากับลูก
อ่า อ่า
อ่าฮะ
ปล่อยตัวปุ๊บอ้าวป้าไถเสียงหนึ่งตะโกนขึ้นมาไวเนี่ยไปรำไทยเก๊กเหอะ
ครับ เรากำลังไถอยู่เป็นเสียงตะโกนเลย่
ใช
ไวเนี่ยไวเนี่ยไปลำไทยแก้เถอะอย่างนี้เลยฮะ
อ่าใช่ได้ยินแต่ว่าเราก็
เจี๊ยบแล้วทำไง
เราสนใจไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเรากำลังโฟกัสอยู่กับการไถของเรา
อ่า อ่าอ่าครับครับ
เราก็ต้องตั้งใจกลัวชนคนอื่นกลัวโดนคนอื่นชนอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม อืม
วัฒนธรรมฝรั่งสเก็ตบอร์ดมาได้ดังช่วง หกสิบ เจ็ดสิบ ก็คนที่เล่นสเก็ตบอร์ดยุคนั้นอ่ะมันก็คืออายุเท่าแม่ผมนี่แหละห่วงไหมไม่ห่วงเพราะเห็นอยู่แล้วว่าเขาทำอะไรเราคุยกันทุกวันเราอยู่ด้วยกันทุกวัน
แต่ผมเชื่อว่ายังไงการเล่นสเก็ตบอร์ดเนี่ยยังไงมันก็ต้องล้มป้าเจี๊ยบเคยมีเกิดขึ้นไหมครับ
อ่า เล่นวันแรกก็ล้มเลยค่ะ
อ่าฮะ
ล้มแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนหัวเข่าบิดบิดอ่ะก็เล่นไปเรื่อยๆจนมันก็หายไปเองไอ้ความเจ็บนั้นอ่ะ
อืม
ไม่ได้ไปหาหมอไม่ได้อะไร
อันนั้นคือการเจ็บแค่ครั้งเดียว
เอาจริงๆทุกครั้งที่เล่นล้มทุกครั้งค่ะแต่ที่ล้มหนักจริงๆมีบนภูเขาที่แพร่
ฮะ ครับ
โดนล้อดีดตีลังกาหลายตลบด้วยความเร็ว
อ่า
ตัวมันถลายไปกับถนนอย่างเงี้ยค่ะแผลทั้งหลังเลยค่ะ
เพราะว่าพออย่างเงี้ยเสื้อมันจะเปิด
ใช
ขึ้นก็ไปกลายเป็นหลังเราเนี่ยที่ถลายไป
่ ถนน
อ้าย
หยาบๆเลยอ่ะ แต่ว่าไม่ถึงกับมีอะไรหัก
สิ่งที่ป้าเจี๊ยบเล่นเนี่ยเรียกว่า longboard downhill
ใช่ค่ะ ตามชื่อเขาอ่ะคือ downhill ก็คือ
ครับ อืม
ลงจากภูเขาอุปกรณ์เนี่ย truck เขาจะมีความเฉพาะตัวมากกว่า
อืม
รองรับความเร็วได้ดีกว่าเป็นการถูกออกแบบมาเฉพาะตัวล้อส่วนใหญ่ก็จะใช้ล้อที่ใหญ่ขึ้นเพื่อให้การทรงตัวที่ดีขึ้นบนความเร็ว
ครับ ครับ อืมต้องพูดถึงเรื่องของทีมชาติแล้วล่ะฮะพัฒนาสู่การเป็นทีมชาติได้ยังไงฮะ
ป้าเจี๊ยบเล่นมาได้น่าจะประมาณหกปีตลอดเวลาที่เราเริ่มเริ่มขึ้นภูเขาจริงแล้วเริ่มอะไรแล้วเรามีความหวังว่าเราอยากเห็นนักกีฬาไทยเนี่ยไปอยู่ในสนามที่เป็นนานาชาติอะไรอย่างนี้
ครับ อืมระดับโลก
จังหวะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต้นต้นปีประเทศฟิลิปปินส์เขาเป็นเจ้าภาพซีเกมเขาประกาศบรรจุสเก็ตบอร์ด
อืม ครับ
downhill เข้าไปในซีเกมเป็นครั้งแรก
อ่า ครั้งแรก
อ่า ประเทศไทยก็ประกาศรับสมัครคนมาคัดเลือก
ครับ
เพื่อไปเป็นนักกีฬาทีมชาติทุกคนที่เล่น longboard ในประเทศไทยตอนนั้นมีคนไม่เยอะ ห้าสิบหกสิบ
อืม
คนทุกคนไปสมัครแล้วก็ผู้หญิงน้อยไม่ถึงสิบคนเลย
อืม ครับ อืม
ไปเนี่ยก็ไปแข่งกับเขาเขาคัดผู้ชายสามคนผู้หญิงสามคนอืมแล้วก็ติดที่สาม
ครับ ฮะ อืม โอ้แสดงว่ากีฬาชนิดนี้นี่ไม่มีการจำกัดอายุเหรอครับ
อ่าจริงๆในต่างประเทศที่เขาเล่นกันมาก่อนเรานานแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งแบ่งเป็นรุ่นเลย
ครับ อืมอืม
senior junior เป็นชายหญิงอะไรอย่างนี้อ่าแต่ว่าของเราเนี่ยเหมือนมันเป็นครั้งแรกที่เราเข้าสู่ระดับนานาชาติในระดับเอเชียเนาะเขาอาจจะนึกไม่ถึงว่าจะมี
อืมอืมอืม ครับ
ผู้เฒ่าหนึ่งคนโผล่มาอะไรอย่างนี้อ่า
อาพูดต้องโอ้ย <laughs> ติดทีมชาติอายุเท่าไหร่ป้าเจี๊ยบ
หกสิบสองค่ะ
หกสิบสองสองปีที่แล้วอืมก็เป็นที่ฮือฮา
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็เป็นที่ฮือฮาพอสมควรประเทศอื่นๆเขาก็ยิ้มเลยเขาบอกอุ้ยสบายแล้วประเทศไทยมีนักกีฬาที่แบบว่าแก่ๆ
อ้าวแต่ปรากฏว่าพอไปแข่งจริงๆปุ๊บ
อ่า เราก็ไปฟันที่สี่มาจากอีกหนึ่งสนาม
นี่ <laughs> คิดว่าอยู่ในอันดับ top ไฟว์อะนะฮะป้าเจี๊ยบ
ใช่ค่ะเราคิดแค่ว่าขอให้เรามีส่วนร่วมในการแข่งขันนั้นแค่อยากมีประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตแค่นั้นเองอะไรเงี้ยเออทุกคนที่ไปแข่งตรงนั้นวันนั้นเขาก็ดีใจกับเราเพราะว่าคุณป้ามาเขาก็ยอมรับ
เออ ครับ
ส่วนตัวผมป้าเจี๊ยบเป็นนักกีฬาที่เก่งที่ผมชอบในคนหนึ่งตอนนี้แม่ผมก็เริ่มเล่นเหมือนป้าเจี๊ยบแล้วออกกำลังกายให้ตื่นเต้นขึ้นให้แบบเลือดสูบฉีดได้เยอะขึ้นครับไม่ว่าจะเล่นกีฬาอะไรก็ตามครับควร save ร่างกายอย่าฝืนเกินไปครับควรฟิตกับร่างกายก่อนลงเล่นลงสนามครับผม
ความเร็วที่ป้าเจี๊ยบเคยทำได้เร็วที่สุดอยู่ที่เท่าไหร่
เร็วสูงสุดของป้าเจี๊ยบคือ เก้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เกือบร้อย
เกือบร้อยในขณะที่
โอ้
สถิติโลกคือ หนึ่งร้อยสี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นั่นคือสถิติโลก
ลงจากยอดเขาลงไปสู่ข้างล่าง
จังหวะที่มันลงแบบนี้ต้องมีทักษะและการฝึกฝนที่
ถูกต้องทั้ง
เออ
ทั้งโค้งที่เป็นโค้งหักศอกโค้งที่เป็นโค้งลึกๆใหญ่ๆอะไรอย่างนั้นอ่ะต้องฝึก
ฮะ มีความเป็นอันตรายอยู่ด้วยนะฮะ
สเก็ตบอร์ด downhill มันไม่ควรที่จะไปเล่นเองคนเดียว
ครับ อืม
หรือแม้แต่ไปสองสามคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุอ่ะมันต้องช่วยเหลือกันได้
ครับ อืม
อืม
ต้องมีคนไปดูแลกันได้ด้วย
ใช่ค่ะ อุปกรณ์จำเป็นมาก
ครับ
ละเลยไม่ได้เลยคือหมวกกันน็อกถุงมือสนับต่างๆในเกมแข่งขันที่เป็นระดับนานาชาติจริงๆเขาบังคับว่าต้องใส่ชุดหนัง
อืม ครับ อา ใส่ชุดหนังเลย
อ่า ใส่ชุดหนังที่มีตัวสนับ built-in เลย
ครับ เฟี้ยวเฟี้ยว
อ่า
ไม่ต้องเดี๋ยวก่อน
อ่า
แต่งตั้งสโลแกนนี้ด้วยตัวเองเหรอฮะ
เราแก่แล้วหลายคนบอกว่าเราไม่ควรเล่นสเก็ตแล้วแต่เราบอกว่าอยากจะเฟี้ยวอ่ะถ้ามัวแต่เดี๋ยวมัวแต่รอมัวแต่นู่นนี่นั่นมันมันไม่เกิดอ่ะให้ลงมือทำเลย
อืม อืม
ผมว่าเขาก็เป็นปกติของเขา แล้วก็เท่ๆของเขาอย่างเงี้ยครับ อืมเขาก็ยังมีความสุขอยู่ทุกครั้งที่เขาหน้าปะทะลมอะไรเงี้ย ที่เขาลงเขา ที่เขาได้ไปเจอเพื่อนๆต่างวัยเขาอะไรเงี้ยครับ
ความเฟี้ยวอย่ามารอกัน บอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันไม่เฟี้ยว
อ่า
ถ้าเฟี้ยวต้อง
อ่า มันต้องลงมือทำเดี๋ยวนั้นอ่า
ลงมือทำเลยนี่แบบนี้อ้าวป้าเจี๊ยบวันนี้ไหนๆมันมาอยู่ที่สนามฝึกซ้อมแบบนี้แล้ว ผมในฐานะพิธีกรก็เลยอยากให้ป้าเจี๊ยบเนี่ยช่วยสอนสเก็ตบอร์ดให้กับทีมช่างกล้องของผมนะครับครับป้าเจี๊ยบครับ
อ่า ป้าเจ๊อยากสอนอยากสอนพี่บอย
ป้าเจี๊ยบรู้ไหมว่ากีฬาที่โลดโผนของผมสุดคือหมากฮอตนะมันโลดโผนสุดในชีวิตผมนะ
เออ